พอหอมปากหอมคอ
ช่วยกันกินให้หมดแม่
ยอดครับ นั่นเป็นเก้า
จำหมด
จำเบิด
ต้องใส่
มัดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มัดซ้ำนี่ <laughs> ที่จำเบิดมาโอ้ กินเลยพี่น้อง มาได้มาได้มาได้ นี่สมกำลังเยี่ยมถ้วยอยู่ ยังยาวๆ กินไหมเจ้า
ซอยกันที่ละ
พอแล้วขอลงมาแล้ว อิ่ม
จะไปกินหยังมาอิ่มจะบอกว่าไปกินตำหุ่งมาอีกเด้อ
ผมบ่ได้กินหยังมาอีกดอกข้อยไปอิ่มข่อยเนี่ย กินน้ำหลาย มันร้อน
อิ่มอกอิ่มใจบ่
มันร้อนมันอ้าวกินน้ำหลายก็อิ่มนั่นล่ะ กินน้ำกินท่าไป พี่น้องได้นั่งกินแลงแน่เนาะบ่มีกินซิมเลย เอามาเม่นมาแซ่เบิ่งแหน่ เป็นจั่งใด มาเว้านัวหัวม่วนนำกัน กินข้าวปั๊บตาก็สิยาวๆแล้วพี่น้อง
ง่วงละ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายครับ มามามาแซ่บๆนำกัน มาพี่น้อง มาเลยครับ
สองคน <coughs> พี่น้องกินข้าวแล้วไป
เอานำกันแซ่บเด้อ มีสองคนนั่งกินตำบักถั่วอยู่
ผู้ลางคนก็เดินทางเมือบ้านแล้ว
ถั่วอยู่มีสม พากันเที่ยว
เนาะ
โอ้อิ่มแล้ว อิ่มแฮง
กินแล้วก็รีบได้ลาด
กินแล้วก็ย่างอีกย่างเลยนะ ต้องไปย่างให้มันย่อยกันเอาพี่น้องครับว่าจากนะครับเนาะ คำใดบ่สุภาพว่าจะได้บ่ม่วนขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อไปละครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ
ต้นห่างกันเด้อไล่น่าจะพอกันพี่น้อง
ลำลาจากครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับว่าเบิ่งมาแย่ง ฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดคอมเมนต์ ผมมาหาแน่ว่าเป็นแนวไหน
ต้องคุณฮ้อนบ่
อืม ตอบเลยคำเดียวว่าไม่
ต้องพี่ใจสิขาดแต่พี่น้อง
ตอบคำเดียวได้เลยว่า ไม่
มาแบบ
โตใหม่เว้ย จังหวะบ่ฮ้อนไม่ ไปนะครับลำลาพระจากครับสวัสดีครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณเบิ่งมาแย่ง